สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราคู่แฝดจ๊อบแอนจอยนะคะ
อันนี้ชื่อจอบค่ะอันนี้ชื่อจอย
แม่นค่ะ เราเป็นคู่แฝดจ๊อบแอนจอย เราจะมารับค่าตัวค่ะ
ตัวค่ะ เหลือจักบาทเนาะสุดโอ้ย
วีคนี้เหลือ250
เพราะ
เพราะว่า
ว่าหยัง
นอนหลับบ่ได้คือพอเตยล่าค่าแต่นอน
อะไรยังมองนอน
ไปค่ะ มารับค่าตัวค่ะ
มาค่ะ
วันนี้ดูผมดกเนาะ
ใช้บอสแคร์ค่ะ
มึงว่าผมดกกว่าเก่าบ่
ใส่บอลเคของมูดี้ แล้วใส่บอลเค
สูตรใดสูตรใด บอดแค่สูตรใด
จุดเคโรตินแต่ว่าผมสีปากกาเนี่ยตอนนี้
วันนี้วันเงินออกนะคะ สะอ่อนใจจัวจัววงใจเกินร้อยนี่เงินชัวร์อยู่แล้วค่ะว่าได้ยากเด้อเรื่องค่าตัว รับค่าตัวแล้วก็ไปขึ้นฉากค่ะ ขอแน่100เอามา
ค่าหยังกูไม่ได้เป็นหนี้มึงแหม
ค่าฉันน่ารัก
โอ๊ย วันนี้มึงว่าไหน
นอนหลับมื้อนั้นมื้อหนึ่ง
เอาเรื่องเตยแล้วมึง
กูนอนหลับไปยังไงนอนหลับหลับแบบอีหลีหลับแบบบ่รู้เรื่อง พอแต่เตยล่าแล้วนะอีบูมาปลุกว่าอ้าวคือมาขืนเตยล่ามาสั่นกูหลับสนุก
5,200 2,200นะ 5,200ล่าสุดวีซีซี
อยู่ใกล้กันก็มาปลุกเอากันหลับแบบหลับอีหลีมือนั่น
มือไหนอ่ะ มือไหนวะ
มันจะมีมือหนึ่งดอกบ่ได้คืนเพราะว่า
5,200
<laughs> ขอบคุณค่ะเพราะแต่อีบูมาปลุกเจ้าคือมาคืนสั่นเอ้า
เดี๋ยวผู้ใดว่าท่านมา
กูหลับสันดอกบ่ได้คืนอีหลีเตยล่ามือหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะวีคหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ไป
ปลุกอีบูมอีแทนปลุกอีบูมหน่อย
ขอสโลแกน เงินชัวร์เงินดีต้องใจเกินร้อยมาดู
มามามาสิ
ทำงานดีก็จ่ายเงินค่ะ
<laughs>
ถ้าทำงานก็จ่ายค่ะไม่ทำงานก็หักค่ะ
เลิศที่สุดไปค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ
ตกเตยล่าอีหลีสารภาพเลยมือนั่นนอน นอนแบบนอนคักอีหลีปามีเพราะแต่เขาเตยล่าแล้วอีโบแล้วปลุกอ้าว
ปีที่แล้วฉันเจอเธอ
โบ ขันฉันนอนอยู่ในเป็นแต่คนเห็นเขาสิปลุกอยู่เด้ฉันน่ะนอนในอูแล้วอูฉันใหญ่มันปิดฉันไว้บัดนี้
ปีที่แล้วฉันถึงหาสิบาทว่าฉันขึ้นหัวหน้าประธาน ฉันไปเหี่ยว
คือมาแจ้งเขาค่ะ
ฉันแจงแล้วมันปวดมากไงเธอฉันก็บอก อีพี่ไปมันอาจจะไม่ถึง ครูต้อยไง
ฉันหัก 200ฉันตกเตยล่าฉันนอนหลับอีหลีมือนั่นหลับแบบบักคักหลับแบบบ่รู้เรื่อง เขาก็บ่ปลุกเพราะว่าเขาเลี้ยวบ่เห็น นอนอยู่ในอู
แล้วเอาเงินไปเก็บก่อนเดี๋ยวเราจะส่ง
ไปมองเก่าคุณ อย่าไปกลัว
เออไปอยู่
ดี
ถ่ายคลิปกัน
เวหาชาเราจงบังก่อน ลูกคนไหนใจกล้า เอากูกับยานี่ไปป่า
ขอจักร้อยนะจ้า
ยกมาทางนี้ให้พวกเจ้าคุ้มครอง
สตอรี่บอก
บอถ่ายคลิปนี่แล้ว สตอรี่จังใดถ่ายคลิปนี่แล้ว บรรยากาศหลังเวทีนะคะ มื้อนี้มื้อเงินออกกสิรับค่าตัวนะคะ ว่างหันก็เป็นแผนกจ่ายแดนเซอร์นะคะ จ๋า มีมันหยัง เอาอย่าฟ้าวมาเบิ่งก่อน มาเบิ่งก่อน เหตุงานเมียจะว่าได้เขานำเกียร์ติ เห็นอยู่ว่าเป็นหยัง เหตุงานป่วยจะว่าได้เขานำเกลือเนาะ โอ้ยข่อยเมื่อยพี่น้อง บรรยากาศหลังเวทีนะคะ